ครับสำหรับ การคำนวณโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความต้านทานนะครับ จะอยู่ในหน้าสุดท้ายมีทั้งหมด ประมาณ แปดข้อด้วยกันนะครับ มีประมาณ แปด ข้อ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูสัก สาม ข้อเนาะ แล้วที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะครับ อ่า โจทย์ปัญหาก็ไม่ยากครับ เขาต้องการให้เราเนี่ย เขียนแผนภาพวงจรแล้วก็คำนวณตัวต้านทานสมมูลได้ นะครับ นักเรียนดูคำนี้ครับ ความต้านทานสมมูลคืออะไรนะครับ มันคือความต้านทานรวมนั่นแหละนะครับ ทั้งหมดเลยเป็นเท่าไหร่นะครับ เป็นหนึ่งตัวเท่านั้น เรียกว่าตัวต้านทานสมมูลเนาะ อ่า มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ ก่อนอื่น อ่า เขียนแผนภาพให้ได้นะ เนี่ยครูแบ่งครึ่งก่อน ปึ้ง นะครับ แบ่งครึ่งนะ สองข้อนี้แล้วกันนะครับ ตัวต้านทานสองตัวมาต่อแบบอนุกรมนะครับ ตัวแบบอนุกรมแสดงว่าจะต้องเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ อ่า หนึ่งตัว สองตัวนะครับ โดยความต้านทานเท่ากับ ห้า โอห์มและ สิบห้า โอห์ม จงหาความต้านทานสมมูล อ่า มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ นี่คือการต่อความต้านทาน ห้า โอห์ม แล้วก็ สิบห้า โอห์ม ห้า แล้วก็ สิบห้า โอห์ม นะครับ เราก็มาเขียนวิธีทำ นะครับ เรารู้แล้วว่ามันเป็นการต่อแบบอนุกรมใช่ไหม สูตรที่เราจะใช้ก็คือ R รวม เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวกจุดจุดจุด อาร์ เอ็น N หมายถึงว่าไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ห้า เนาะ อาร์ สอง เท่ากับ สิบห้า ห้าบวกสิบห้า เป็น ยี่สิบ โอห์ม นะครับ ตอบเลยนะครับ ตอบ ขีดเส้นให้หน่อย วิธีทำกับตอบ ครับ ความต้านทานรวมนะครับ ความต้านทานสมมูล เท่ากับ ยี่สิบ โอห์ม นะครับ โอเคไหมนะครับ แค่นี้เองนะ อ่ะ ทีนี้ข้อสองครับ ตัวต้านทานมีค่าความต้านทานเท่ากับ สอง โอห์ม หก โอห์ม และ แปด โอห์ม ต่อแบบอนุกรมกันนะครับ โอ้ ข้อนี้ไม่เอาหรอก มันต่อแบบอนุกรม แสดงว่ามันก็เหมือนข้อแรก นักเรียนลองไปทำกันดูนะครับ อ่า มาดูข้อสามดีกว่านะครับ ข้อสามเขาบอกว่า ตัวต้านทาน สอง ตัวมาต่อแบบขนาน โดยตัวแรกมีความต้านทาน ห้า โอห์มกับ สิบห้า โอห์มเนี่ย ความต้านทานสมมูลเป็นเท่าใดนะครับ ต่อแบบขนานก็ประมาณนี้เนาะ อ่า นี่คือการต่อแบบขนานนะครับ เหมือนเดิมครับวิธีทำ จำสูตรแบบขนานให้ได้ก่อนขั้นแรกนะครับ หนึ่งส่วน R รวม เท่ากับ หนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกจุดจุดจุด หนึ่งส่วน R N แบบนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วน โอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งส่วนสอง ไม่ใช่ ก็จะเป็น หนึ่งส่วนห้า บวก หนึ่งส่วนสิบห้า นะครับ หนึ่งส่วนห้า บวก หนึ่งส่วนสิบห้า ได้เท่าไหร่ ก็ลองเอา ห้า มาหาร ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สาม สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ สิบห้า นะครับ มันก็จะเท่ากับ อ่า สามส่วนสิบห้า บวกกับ หนึ่งส่วนสิบห้า นะ เท่ากับ สี่ส่วนสิบห้า ครับ หนึ่งส่วน R รวม เท่ากับ สี่ส่วนสิบห้า ก็จะได้ R รวม เท่ากับ สิบห้าส่วนสี่ นะครับ อ่า เราก็ตอบ R รวมเท่ากับ สิบห้าส่วนสี่ โอห์ม เนาะ คูณขึ้น คูณไขว้นะครับ วิธีการแก้สมการแบบนี้เราก็คูณไขว้แบบนี้ มันก็จะได้สลับกัน R รวมมันก็จะเท่ากับ อ่า สิบห้าส่วนสี่ นะครับ ก็ลองหารเป็นทศนิยมดูในการตอบนะครับ อ่า ข้อสี่ ต่อแบบขนาน ครูไม่ทำให้ดูเนาะ มันมีตัวต้านทาน สาม ตัว เห็นไหมครับ ก็ต่อแบบขนานกัน สาม เส้น เนาะ เนี่ย ขนานกัน สาม เส้นแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะ ลองไปทำดู ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ อ่า ข้อห้า เดี๋ยวครูทำข้อห้าให้ดู วาดรูปให้ดู แล้วนักเรียนไปคำนวณทีหลังนะครับ เขาบอกว่าจงหาความต้านทานของแบตเตอรี่ที่ต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน สาม โอห์ม แล้วไปต่อขนานกับตัวต้านทาน สี่ โอห์ม สอง ตัวนะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลในวงจร สิบ แอมป์นะครับ อ่า จงหาขนาดของแบตเตอรี่ คำว่าขนาดของแบตเตอรี่คืออะไรครับ ความต่างศักย์ ความต่างศักย์ก็คือตัว V นั่นแหละนะครับ เราต้องก็เลยต้องใช้สมการ V เท่ากับ ไอ อาร์ เนาะ ก็คือในโจทย์เขากำหนด I มาแล้วก็คือกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวต้านทานเขาก็กำหนดมาแล้ว แต่เราจะต้องไปรวบตัวต้านทานอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า มันต่อกันยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มแรกเลยเราต้องวาดเซลล์ไฟฟ้าก่อน เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ อ่า ครูวาดแบบนี้แล้วกัน จากนั้นต่ออนุกรมเข้ากับตัวต้านทาน สาม โอห์ม อ่า ก็มีตัวต้านทาน สาม โอห์มตรงนี้นะครับ สาม โอห์มนะ แล้วนำไปต่อขนานกับตัวต้านทาน สี่ โอห์ม และ สี่ โอห์ม นะครับ ก็คือตัวต้านทาน สี่ โอห์ม สอง ตัว อ่า นำไปต่อขนานกับตัวต้านทาน สี่ โอห์ม สอง ตัว อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ก็เป็น สี่ โอห์ม สอง ตัวนะครับ แบบนี้ โอเค เขียนให้มันสวยๆก่อนนะครับ ขออนุญาตลบแป๊บ อ่า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่า สาม โอห์มไปต่ออนุกรมกับแบตเตอรี่แล้วไปต่อขนานกับตัวต้านทาน สี่ โอห์ม สอง ตัว ประมาณนี้ อ่า จากภาพนี้ให้นักเรียนลองหาความต้านทานรวมให้ได้ก่อนนะครับ คอนเซปต์คือหนึ่ง หาความต้านทานรวมให้ได้ สอง เมื่อได้ความต้านทานรวมแล้ว แทนค่าใน V เท่ากับ ไอ อาร์ เพื่อหา V นะครับ V ที่ได้ก็คือขนาดของแบตเตอรี่นะครับ อ่า ก็คือขนาดของแบตเตอรี่ ลองไปคำนวณดูจากกราฟแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้านี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะ อ่า จากนั้นมาดู อ่า สามข้อสุดท้ายนะครับ อ่า สามข้อสุดท้าย ข้อแรกง่ายนะครับ ก็คือ สองตัวมาต่อแบบอนุกรมกัน นะ ความต้านทานสมมูลเป็นเท่าใด นะครับ ข้อสองเขาบอกว่าตัวต้านทานมีความต้านทานเท่ากับ สองหกแปด นำมาต่ออนุกรม ความต้านทานรวมเท่าใดง่ายมากนะครับ ก็คือมันจะต่อกันแบบอนุกรม สาม ตัวเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันแรกต่อแบบอนุกรม สอง ตัวก็จะเป็น หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ และข้อสาม นำตัวต้านทาน สอง ตัวมาต่อแบบขนานนะครับ ต่อแบบขนานเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่า ให้หาความต้านทานสมมูลนะครับ ก็ง่ายๆเนาะ สเต็ปแรกก็คือเราจะต้องแพ้วาดแผนภาพให้เป็น สเต็ปที่สองให้เรารวมนะครับ รวมเพื่อหาความต้านทานสมมูล และที่สำคัญต้องจำสูตรให้ได้นะครับ ต้องจำสูตรให้ได้ สูตรว่ายังไงบ้างนะครับ ถ้าเป็นอนุกรม ถ้าเป็นอนุกรม R รวมเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก จุดจุดจุด อาร์ เอ็น นะ อันนี้คือแบบอนุกรม จากนั้นแบบขนานนะครับ หนึ่งส่วน R รวม
หมดเวลาเรียนในคาบที่หนึ่งแล้วค่ะ
เท่ากับ หนึ่งส่วน
Time is up in the first period.
อาร์หนึ่ง บวกหนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวก จุดจุดจุด R หนึ่ง ส่วน อาร์ เอ็น นะครับ ตัวนี้แหละคือ อ่า สูตรที่เราต้องจำให้ได้นะครับ เมื่อเราจำได้เราจะรวมความต้านทานได้นั่นเองเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ